มีการแชร์ภาพมีผู้ชายคนหนึ่งลักษณะเหมือนเขาตกงาน ออกไปเดินหางานกลางแดด แล้วมีอาการเป็นลมล้มชักเกร็งกลางตลาด
ครับ
ชาวบ้านรีบเข้าไปช่วยเหลือเลยสงสารเห็นใจกันมากเลย
อืม
แต่มันมาโป๊ะตรงที่ตอนกู้ภัยจะมาช่วยเหลือกู้ภัยบอกเดี๋ยวกันนะ
ฮะ
จำหน้าชายคนนี้ได้
เฮ้ย
ผมมาช่วยเขาชักเกร็งกลางตลาด ตามสถานที่ต่างๆ แบบนี้หลายครั้งแล้วนะ แบบนี้การแสดงเพื่อหวังได้เงินจากความสงสารหรือเปล่าอ้าวช่วยกันดูก่อน
หรือ หรือ
หรือ
ป่วยบ่อย
อาจจะอาการเป็นโรคประจำตัวกำเริบจริงๆอ่ะถูกไหมให้ความเป็นธรรมเดี๋ยวจะได้มาฟังรายละเอียดกันเพราะเราส่งนักข่าวลงไปแล้วล่ะเรื่องนี้
เออเออๆ ครับ
ต้นเรื่องคือคลิปนี้ก่อนก็คือจะเห็นผู้ชายคนนี้นั่งคอพับเลยเป็นลมอยู่กลางตลาดคุณผู้ชมมีกู้ภัยมีชาวบ้านมาช่วยเหลือเขามีอาการชักเกร็งอยู่ที่ตลาดบางขุนศรีและบอกว่าไม่มีเงินกินข้าวตกงานนะคะกำลังออกมาเดินหางานทำอยู่แต่อย่างที่บอกว่ามีกู้ภัยเนี่ยจำได้ว่าเฮ้ยเคยช่วยผู้ชายคนนี้ไปหลายครั้งแล้วนะทุกครั้งมาช่วยเขาก็จะบอกว่าเขาหางานทำอยู่ไม่มีเงินกินข้าวและเป็นลมพอคนสงสารก็จะให้เงินให้ทองสุดท้ายตำรวจได้ตัวผู้ชายคนนี้มาแล้วทางเราสำนักข่าววันนิวส์ก็ส่งน้องบิวจากกรีผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปเลยน้องบิวไปเจอกับผู้ชายคนนี้เลยตกลงการแสดงหรือเปล่า
ฮะ
นายอนันต์อายุ สามสิบเอ็ด ปีตอนนี้ได้รับการปล่อยตัวมาแล้วนะคะตำรวจไม่ได้แจ้งข้อหาดำเนินคดีนะเพราะไม่มีใครแจ้งความเอาผิดไปถึงเจอครอบครัวนี้อยู่กันสี่คนที่ซอยจรัญสนิทวงศ์ยี่สิบเก้านายอนันต์อ้างว่าตัวเขาตกงานจริงนะคะไม่มีรายได้เลี้ยงครอบครัวบางวันไม่ได้กินข้าวก็ออกเดินทางไปเรื่อยๆพอเหนื่อยแล้วมีโรคประจำตัวคือเกล็ดเลือดต่ำก็ทำให้ภูมิร่างกายตกพอเครียดก็เป็นลมล้มชักเกร็งอย่างตอนที่เป็นภาพปรากฏในโซเชียลเนี่ยยืนยันนะที่ไปล้มอยู่ในตลาดน่ะอาการป่วยกำเริบจริงๆนี่เอายามาให้ดูเลยว่าเขาไปหาคุณหมอจริงๆนะคะ
ครับ
และไม่ได้หลอกเอาเงินจากชาวบ้านแต่ยอมรับว่ามีพ่อค้าแม่ค้าสงสารให้เงินมาเคยได้มากที่สุด ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทแต่หลังจากนี้คงไม่ไปออกเดินแบบนี้แล้วและจะพยายามหางานทำเพราะอยากมีรายได้มาเลี้ยงดูคนในครอบครัวค่ะ
ผมก็ไม่ได้หลอกใคร
ก็คือยืนยันไม่ได้มีการไปเรี่ยไรขอเงิน
อืม ใช่ ใช่ แต่ที่เขาหาผมหลอกเขาก็คือ เขาไม่รู้อาการผม
อืม
ไม่รู้ว่าผมเป็นจริงหรือเป็นเล่น
อืม
เพราะเขาไม่ได้โทรถามโรงพยาบาลผม
อืม
เพราะผมเป็นจริงหรือเป็นเล่น เพราะแม่ผมรู้อยู่
ครับ
ถ้าผมเป็นจริงขึ้นมาก็คือ ผมก็หยุดหายใจไป
ถึงหลักพันไหมแต่ละครั้งที่เราเราได้มา
ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึง แล้วแต่ แล้วแต่เขาจะช่วยค่ารักษาแค่นั้นแหละ
อืมคือมีแล้วนอกจากเงินเขาเอาข้าวเอาน้ำอะไรให้เราช่วยเราไหม
บางทีก็ซื้อน้ำซื้อน้ำแดงให้บางทีก็
อืม
ซื้อข้าวซื้ออะไรให้
อ้าวนางน้อยอายุ สี่สิบเก้า ปี แม่ของนายอนันต์บอกว่าทุกคนในบ้านนี้นะคะ
แต่ว่าเขาไม่ได้มีเฟซบุ๊กว่าแบบคนคนที่ให้เงินมามาแจ้งความเพิ่มใช่ไหม
เป็นคนตกงานค่ะ นี่ที่นั่งกันอยู่เนี่ยไม่มีงานทำมีคน
ส่งมา
ครับ
เดียวที่ออกไปหางานคือสามีเธอซึ่งเป็นสามีใหม่เขาออกไปเก็บของเก่าขายรายได้วันละร้อยกว่าบาทรายได้ที่ได้มาร้อยกว่าบาทมีสี่ปากท้องอยู่ในห้องเช่าแห่งนี้ซึ่งเอาเฉพาะค่าห้องเช่าเขาคิดรายวันเขาคิดวันละเจ็ดสิบบาท
ก็คือค่าบ้านค่ากินก็ค่ากินข้าวกินก็พวก
ถ้าสามีออกไปขายของเก่าได้มาร้อยหนึ่งหากค่าเช่าห้องเจ็ดสิบก็จะเหลือเงินอยู่ สามสิบสี่สิบบาทเอาพูดตรงๆนะมันก็
ใช่วันละเจ็ดสิบบาทแต่พวกหนูต้องจ่าย
ครับ
ไม่พอไงสี่คนใช่ไหมคะเธอก็เลยมองว่าอาที่ลูกชายออกไปทำแบบนี้เพราะไม่มีทางเลือกแล้วก็ยังหางานไม่ได้ก็ยอมรับว่าพฤติกรรมไม่เหมาะสมล่ะหลังจากนี้จะไม่ให้ลูกออกไปทำแบบนี้แล้วค่ะ
ค่าห้องวันละเจ็ดสิบบาททุกวัน ใช่ เพราะคือ ก็รายได้มาจากแฟน ขายของขายของเก่าจะไปหางานกันแต่ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรกันตอนนี้คือบอกตรงๆว่าตกงานกันอยู่
ตกงานทั้งสี่คน
ใช่ เพราะคือนี่คือตังก็ยังไม่มีตังซื้อกับข้าว
คุณแม่อยากจะสื่อสารอะไรกับสังคมที่มองลูกชายเราว่าเป็นแบบมิจฉาชีพไหมแม่
ก็คือก็คือหนูขอโทษแล้วกันในสิ่งที่ลูกชายหนูทำไป
ครับ
คือต่อไปนี้ก็คือจะไม่ให้มันทำต่อไปแล้วจะให้มันเลิก
ครับ
ให้มันหยุด
ครับ
ก็คือ หนูรู้แล้วล่ะ ถ้ามันตัวมันหนูบอกมันแล้วว่าเอออย่าทำอีกต่อไปถ้าทำก็คือติดคุกตลอดเพราะตำรวจเขาก็พูดมาแล้วจะไป
เออ
ออกไปหางานทำดีกว่า
นะ
นะคะ
อย่ามาทำแบบนี้เลยนะ มันหลอกลวงชาวบ้านเขาอะใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอาหากินกับความสงสารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ